รายงานหลังเกมเมื่อคืนหลังจากท็อตแนมฮ็อทสเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสอง เกมระหว่างท็อตแนมฮ็อทสเปอร์และนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นทั้งสองทีมต่างมุ่งมั่นที่จะเก็บชัยชนะในแมตช์สำคัญนี้ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่การต่อสู้เชิงแท็กติก และการตัดสินใจที่ส่งผลต่อเกม ความคิดเห็นจากผู้จัดการทีม อังเก้ ปอสเตโคกลู ท็อตแนมฮ็อทสเปอร์เศร้า ปอสเตโคกลูยกย่องความพยายามของลูกทีมแม้ผลการแข่งขัน จะไม่เป็นไปตามที่ต้องการแต่เขายืนยันว่าทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และสมควรได้รับชัยชนะหากทุกอย่างในเกมดำเนินไปอย่างเท่าเทียมเขาแสดงความภาคภูมิใจในตัวนักเตะพร้อมชี้ว่าแม้ผลลัพธ์ไม่เข้าข้างแต่ฟอร์มการเล่นในสนามถือเป็นสิ่งที่แสดงถึงศักยภาพของทีม เอ็ดดี้ ฮาว นิวคาสเซิลเศร้า เอ็ดดี้ ฮาวแสดงความพอใจกับชัยชนะในเกมนี้ โดยยอมรับว่าทีมต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เขาไม่ปฏิเสธประเด็นเกี่ยวกับจังหวะแฮนด์บอลของโจลินตัน แต่ยังคงสงสัยในความชัดเจนของกฎนอกจากนี้ ฮาวยังชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่ยังคงรักษามาตรฐานสูง และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นใจในทีม สรุปมุมมองหลังเกม เกมนี้เป็นการปะทะกันระหว่างทีมที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันท็อตแนมพยายามที่จะสร้างสรรค์โอกาสอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นิวคาสเซิลแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นในช่วงเวลาที่สำคัญผลการแข่งขันสะท้อนถึงคุณภาพของทั้งสองทีม และเป็นการยืนยันว่าพวกเขายังคงเป็นคู่แข่งสำคัญในลีกฤดูกาลนี้